โอ้ยพริกจีเม็ดปุ่มๆครับผม แต่ย่านนี่ดี ปีเพียบเลย มาครับ ซิมก๋วยเตี๋ยวบ้านโพนครับผม หมูเส้นเนี่ย
เป็นยังไงฮะ
นี่นะครับนานๆมาไทย ขายดีป่ะครับ
ขายดีอยู่
มาหยุดเลยป่ะครับบังไฟก็ได้
บัวเอาเงินก่อน
<laughs> ยังขายดีนะครับมือบุญ
แม่น
อืม ลูกชิ้นเนี่ย ใหญ่ๆไข่ๆเลย เฮ็ดเองเลยป่ะครับผมมีลูกมือป่ะครับ
ฮะ
ลูกน้องไปใช่ป่ะครับ
ว่าผมมีแล้ว มาตัวอยู่มือนี่ก็ได้
ครับ ขายถ้วยยักบาทนะครับ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบบาทนะครับผม
ครับ สี่สิบ
น่ากินเลยนะครับผมเรียบร้อย น้องเจ้าสัวอาหารตามสั่งครับผมแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว เรือรสเด็ด บรรยากาศบั้งไฟด้วยครับมื้อนี้วันที่สอง แต่เขาเจ้าอยู่หม่องห้านมาล่ำกันหมดแล้วครับ ครับยังตามมาซิมได้ครับผมมี ตามปลาเมียงปลานิ่นไก่อบโอ่งก็มีครับผม ครับไก่อบโอ่ง ครับปลา ที่เด็ดบักต้องครับผมตำบักต้องแห้งแซ่บครับผมบอกเลย โอ้เครื่องเป็นไหม นะครับให้ปลาแดกต้องโจ๊กปลาแดกเลยครับผม ครับเบิ่งหน้าตาครับผมน่ากินมากเลยสี่สิบบาท เป็นหมูซะก่อน หมูสีเนื้อแบบ นุ่มเลยครับนี่ ละลายในปากเลยนะครับผม แล้วก็น่าจะมีพริกเผาแล้วครับแดงๆ เทซุปกันครับผม คนให้กระเทียมเจียวแตกนิดนึงนะครับพริกจีเขาจัดมาเลยสีไม้ อืมแซ่บเลย ปรุงสักหน่อยครับ ซอสพริกแซ่บ ปลามหอม เขียวหวานครับ เดี๋ยวจะเน้นพริกจีครับผม ลองแซ่บมาก โอ้ลูกชิ้นใหญ่มากเลย เหมือนเพิ่นต้มไว้แบบ นี่หม้อน้ำซุปครับ สวัสดีครับผม นะครับ ได้เยอะมากเลย อืม
เอากะเพรารวมสองกล่อง พิเศษ
สักหน่อยครับผม แซ่บเลยแบบนี้ แต่เบิ่งปริมาณเส้นครับผม เป็นไง เส้น โหดมากเลย โอ้ แซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม ลองพริกจี อวบมากเลย เรื่องครับความอวบของพริก เผ็ดมากนะครับ อืม พอดี เผ็ดหอมๆ มาเบิ่งหมูสิครับผมนิ่ม เบิ่งกับหูแบบบ่ได้หั่นเองเลยครับ เผ็ดมาแล้ว กล่องกับบัฟโฟกัสให้ โฟกัสครับผม เผ็ดอ้วนๆเนี่ย รับประกันครับผม
อยากรู้
อื้อหือ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวเป็นแซ่บมากครับผม หมูดีๆมากเลย
เดี๋ยวฟังให้ ครับ ครับ
ชิ้นที่สวยลูกไง ก็ยอมแพ้ครับ เราจะไปเบิ่งหมอลำตัวอยู่ มันเผ็ดมาก
เอาเกาเหลาให้ถุงนึงก่อนทำเกาเหลาก่อน ข้าวกล่อง กะเพรารวม สองกล่องพิเศษไหม
ลูกอ้วนๆเห็ดแล้ว คิดลองเบิ่งกัน เอา กินเทละลูกพอดี ยังบ่หยุดอีก อืม
ธรรมดาใช่ไหมครับ
แซ่บมาก
ร้อย ร้อยสี่ร้อยห้าเก้า
เดี๋ยวไปต่อยครับผมเดี๋ยวจะแน่นท้อง สุดยอดครับแนะนำเลยครับผม บ้านโพนครับก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ด น้องเจ้าสัว พริกจีนี้ รุนแรงมาก โอ้สุดยอดเลยครับผม ต้องมาลองเลยครับนี่ชอบแดงๆสิครับนี่
อืม จักลูกค้ามักเผ็ดบ่เผ็ดเอาตามใจคนเฮ็ด
โอ้ สุดยอดครับผม รวมทุกอย่างเลยครับข้าวหมูแซ่บดีครับหมูนุ่มมากเลย อันนี้หมูหมกกุ้งครับนี่ เจอกันสักรอบแล้ว ครับผม ยังไงครับ น่ากินไหมนะครับผม ได้ความร้อน